เฮ้ย ให้ตายสินี่มันเชี่ยอะไรวะเนี่ยตัวว่าอะไรวะ เอ้ยเอ้ยเออ อ๋อฮะ โอเคมันไวมากเลยฉันมองไม่ทันเลย นั่นทรัพย์สินของเราได้เปล่าใช่ใช่อย่าไปสนใจเลย เราทำหน้าที่ของเราต่อดีกว่า ให้ตายสิไม่ได้มานี่นานเลยฮะ โอ้พวกทหารก็ทำงานกันขมักเขม้นจริงๆนั่น เอง สิ่งที่เราจะขนไป เอาล่ะ ได้เวลาไป ประชุมห่วยๆนั่นแล้วสิ นี่นะเหรอฐานของมนุษย์นั่น ได้เวลาไปเจรจาแล้วสิ ขอบคุณมากนะครับคุณบาทหลวง ถ้าเกิดไม่มีคนช่วยเนี่ยผมไม่รู้ว่าจะทำให้ผู้รอดชีวิตเหล่านี้รอดไปได้ยังไง ขอบคุณอีกครั้งนะครับคุณบาทหลวง ไม่เป็นไรหรอกลูก หลอกลูกแกทั้งหลาย <laughs> ขอโทษนะครับที่เราไฟสองหน้า ไม่เป็นไรฉันก็เข้าใจแหละว่าสถานการณ์มันเป็นยังไง ฉันให้พักกับฉันให้ที่พักแล้วก็อาหาร ไม่เป็นไรครับผมว่ารถไฟตรงนั้นน่าจะพาพวกผู้รอดชีวิตออกไป ข้างนอกนั้นได้คุณบาทหลวงมาด้วยไหมครับ ไม่ละผู้คนยังต้องการฉันอยู่ <laughs> เป็นฮีโร่จริงๆเลยนะครับเนี่ย เอาล่ะทุกคน เราต้องรีบไปที่รถไฟแล้ว พวกเราจะต้องรอด <laughs> พวกไม่สิ พวกคุณจะต้องรอดผมประกันให้เลย ผมขอให้โชคทั้งหลายของผม คุ้มครองพวกคุณด้วย ขอให้พวกคุณรอดละกัน ผมต้องไปดูบาทหลวงแล้วสิ ลางสังหรณ์ไม่ค่อยดีเลย ไม่จริงนะ อ๋อไม่นะไม่จริงอ่ะบาทหลวง บาทหลวง ไอ้นี่พวกเรารอดแล้วโวยเลยเลยเลยที่อะไรวะเนี่ย ใครก็ได้ปืน พระเจ้าช่วยฉันด้วยมาจริงมาจริงฉันคิดว่าจะรอดแล้วขอร้องละใครก็ได้มาช่วยพวกเราที
นายรู้ไหมว่ากวินอยู่ไหนอะ
กวินน่ะเหรอฉันไม่รู้หรอกว่ามันอยู่ไหนน่ะ ปล่อยให้มันปลดปล่อยบ้างก็ดี เพราะว่ามันอยู่แต่ อยู่กับพวกเราอย่างเดียว มันก็ไม่ดีอะไรไปมากกว่านี้หรอกนะ <laughs> นั้นก็เลิกบ่นมาให้ฉันอัปเกรดร่างกายนายเถอะ นายอ่อนแอที่สุดในทีมแล้วนะรู้หรือเปล่า
ก็ได้
จะว่าไปฉันก็อยากรู้เรื่องของนายอยู่นะนายมาเข้ากลุ่มพวกเราทำไมน่ะเหรอ ฉันอยากรู้นะ
เรื่องมันมีอยู่ว่า อิอิ
เอ้ยเอ้ยเชี่ยนายท่านติดต่อมาพวกเราเอออ๋อเชี่ยดีหน่อยได้ไหมสวัสดีครับท่านท่านไม่ต้องพูดอะไรหรอกครับผม ผมรู้หมดแล้วว่าตอนนี้สถานการณ์โลกภายนอกเป็นยังไง ตอนนี้ทางเราแบบว่ากำลัง ตอนนี้ทางเรานั้นได้รับเด็กใหม่เข้ามาใหม่นะครับ ใช่ครับผมตอนนี้ผมกำลังใช้เด็กใหม่ ไปทำภารกิจ ช่วยกอบกู้แถวรัสเซียอยู่นะ ครับ เดี๋ยวพวกเราจะตามเด็กใหม่นั้นไป
แก ตัวอะไรเหรอ โลกยังแย่กว่านี้อีกหรือไง
เพื่อลูกหลานของข้า เพื่อคนที่ข้ารัก พระเจ้าโปรดอวยพรให้ข้ารอดชีวิตกลับไปด้วยเถิด ข้าขอสังหารพวกมันให้หมดสิ้นจนกว่าชีวาข้าจะหาไม่ พวกนี้เป็นตัวบ้าอะไรวะเนี่ยทำไมถึงยังไม่ตายสักทีวะ ไอ้เฮ้ยโดนไปเยอะเหมือนกันนะก็เจ็บเหมือนกันเว้ยถึงกูจะผ่านการทดลองมามากมายแต่กูก็ยังเป็นมนุษย์นะเว้ย ไอ้เวรเอ้ยไม่ตายสักทีวะ ขอโทษนะ ข้าทำไม่สำเร็จซะแล้วพ่อขอโทษนะลูกพ่อ อะไรล่ะประชาชนลุกฮือเหรอ อ๋อ เข้าหน่วยมาวันแรกเจอ ชาวรัสเซียยุคลุกฮือเลยฮะ พระเจ้า หนูกลุ่มปีศาจอย่างฉันต้องอายเลยนะเนี่ย โอ้แม่เจ้าโว้ย มาดิวะเฮ้อ โอ้ เชี่ยอะไรวะเนี่ย โอ้ยตายสิ โอ้โห สวัสดีครับคือว่าผมเป็น หน้าใหม่ของกลุ่มปีศาจนะของท่านโลกินะครับ เดี๋ยวผมจะช่วยพวกคุณเองแหละ อ้าว เฮ้ยนี่กี่โมงแล้วเนี่ย ได้เวลากลับแล้วสิ เฮ้ยตาแก คุณปูครับคุณปูตื่น นั่นเสียงพระเจ้า ไม่จริงนะ แม่ ไม่อย่าดูนะหลาน ตัวบ้าอะไรเนี่ย ใครก็ได้
ทำได้ดีมาก
นายสัญญากับฉันแล้วใช่ไหมล่ะ ว่าจะพาฉันกลับไป
ใช่ ฉันสัญญาแล้วนี่ ว่าจะ พาแกกลับบ้านและไม่ล่าแกอีก
จะว่าไปเจ้าพวกนี้ รสชาติไม่อร่อยเลยอ่ะ ไม่เหมือนเนื้อมนุษย์ที่ฉันกินเลย มันเหมือนกินยาสีฟันเลยว่ะ
ไปต่อกันเถอะ
แย่แล้วสิ เราต้องเริ่มปฏิบัติการให้มันเร็วขึ้นกว่าเดิมอีก เริ่มได้ เช้าสดใสจังเลยฮะที่นี่ โอ้ มีคนมาด้วย ไง ทางเราอยากทราบนะครับท่านว่า ยารักษาทำเสร็จแล้วหรือยังนะครับ ฉันก็ไม่รู้หรอกนะว่า พวกเขาจะทำยารักษาเสร็จกันตอนไหน แต่เขาบอกว่าพวกมันมีวัฒนาการแปลกๆด้วยละ เหมือนกับว่ามันมีสมองอย่างนั้นแหละ อย่างนั้นเหรอครับท่าน เอ้ย ให้ตายสิปัญหาใหญ่ซะแล้วสิ เวรเอ้ย ไม่คิดว่าพวกมันจะ มีพัฒนาการ ว่าไง แต่ท่าน รู้ได้ไงครับ เอาเป็นว่าผมไม่สงสัยแล้วกัน มันใช้ยุทโธปกรณ์ใช่ไหม ถ้าเกิดใช่ มันก็แย่ตายแล้วสิ ชิบหายแล้ว เราต้องรีบ มาถึงที่นี่สักที ไง พวกนาย เป็นยังไงกันบ้างแล้วเนี่ย ตัวทดลองที่จับมาได้เป็นยังไงบ้างครับ คุณ ด็อกเตอร์ อาวุโส อันตรายจริงๆนะเนี่ย สวัสดี ก็อย่างที่เห็นนี่แหละ มันก้าวร้าวมากเลย ก้าวร้าวเกินไปด้วยซ้ำ แล้วนายได้ยินบ้างไหมล่ะว่า มันใช้อุปกรณ์ของเราได้ด้วย บ้านะ มันเป็นไปไม่ได้หรอกครับ ที่มันจะหยิบปืนของเรามาใช้น่ะ มันเป็นไปได้สิ ฮะ เป็นไปได้ด้วยเหรอ ใช่แล้ว ทางสถาบันเราไปเจอน่ะ มันใช้ปืนในการตอบโต้เรา พระเจ้า แล้ว เราจะทำไงต่อดีกับเจ้าตัวนี้ล่ะครับ ต้องฆ่ามันทิ้งแล้วยังไงล่ะ อ๋อฉันมาแล้ว
โอ้ยินดีต้อนรับครับท่าน ตอนนี้สถานการณ์ของเราย่ำแย่มากเลยท่าน
ฉันรู้แล้วนะ แล้วสิ่งที่ฉันสั่งให้ไปตรวจสอบล่ะ
อ๋อ เจ้ายักษ์ทีวีนั่นน่ะเหรอท่าน ดูสิครับ
ตามที่ท่านรายงานมาพวกเราไม่เจอครับ งั้นกลับมาได้ ไม่เจองั้นสินะ ไม่เป็นไร เราต้องรีบช่วยผู้คนแล้ว
อย่างที่มนุษย์หัวทีวีคนนี้พูดมันก็ถูกนะครับ
ยังไงก็ช่าง เราต้องช่วยคนก่อน เจ้าเรื่องพวกนี้มันเรื่องบ้าอะไรกันวะเนี่ยครอบครัวของฉันบ้านของฉันทุกอย่างมันพังไปหมดแล้ว อยากกินฉันเลย นายเป็นตัวอะไรน่ะตัวเหลืองๆบ้าอะไรวะเนี่ยแม่งสูงยาวชิบหายเลย
ฉันไม่กินตัวนี้ดีกว่า เอ้าไงเจ้ามนุษย์ตัวน้อย
นี่มันตัวบ้าอะไรวะเนี่ยอยากกินฉันอีกตัวนึงเลยนะฉันอยากมีชีวิต
ฉันไม่กินนายหรอก กองทัพบ้านั่นมันส่งฉันมา
กองทัพมาแล้วเหรอ ไหนล่ะกองทัพที่นายพูดถึงน่ะ
มันก็อยู่ตรงนั้นแล้วไง